มะลิ นี่ นี่ ตอนนี้ เออเออเออ เขา บ่ค่อยคุ้นกลิ่นนะครับ เอาเข้าใกล้เราต้องระวังนะครับสำหรับ ควายนะครับ เพราะว่าเขาบ่ค่อย คุ้นกลิ่นเรานะครับ โดนโดนผมจะได้ มานะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ถึงจะได้มาจับมาบายนะครับ เพราะว่า ไปทำงานนะครับ เสาร์อาทิตย์ถึงจะได้มาถ่ายทำให้เพื่อนๆดู การจะเข้าไปจับแต่ละเที่ยนี่ต้องระวังนะครับ ระวัง ระวังเอานะครับ เพราะว่าคันบ่ระวัง อาจจะโดน นะครับ อาจจะโดนได้นะครับ อืม มาเล่นนำเอื้อย น้องภูผามาเล่นนำเอื้อย มาหาแม่เร็ว พู้น ภูผา หาแม่แหม พู้นน่ะ มาอะไร มาอะไร อะไร อิหยัง ดังปึง หือ อืม นี่นะครับ ควายฮ้องหาลูกแล้วนะครับ เพราะว่าลูกมาเล่นนำหมู่นะครับ เออ อยู่หั้นละ นี่นะครับ ฮ้องหาลูก แหงหาลูกนะครับ ภูผามาแม่ เดี๋ยวผมจะเอิ้นลูก ลูกเขามาหาแม่นะครับ เอาไปกินนมเขาจั่งใดนั่น บ่แม่นแม่เดะนั่นน่ะ แล้ว นี่จั่งแม่นแม่ หลงแม่จั่งใด มาหาแม่แล้ว น้องภูผานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปต่อไปจะมาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูนะครับ เรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ